ติวสอบนักวิชาการสาธารณสุขวันละ1ข้อ วันนี้พูดถึงเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนะคะ ยังไม่ได้ยกโจทย์มาแต่ว่ามีโจทย์ให้ตอนท้ายเนาะแต่ก่อนที่จะไปฟังสรุปนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะว่า เอกสารที่จะทำขึ้นในครั้งนี้นะคะ ใช้สำหรับคนที่สอบในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข และเจ้าพนักงานสาธารณสุข ที่จะสอบในสอบท้องถิ่นปี 68 นี้เท่านั้นนะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องเน้นย้ำแค่ 2 ตำแหน่งนี้ เพราะว่าสิ่งที่เราเอามาพูดนะคะ กฎหมายที่เราเอามาพูด 5 ตัวเนี้ย มันเป็นกฎหมายที่ใช้สอบในตำแหน่งของนักวิชาการและ เจ้าพนักงานสาธารณสุขเท่านั้น ถ้าท่านที่สอบในตำแหน่งอื่นเข้ามาฟังอาจจะไม่ได้ครอบคลุมเนาะทั้งหมดนะคะ แต่ถามว่าฟังได้ไหมฟังได้อยู่นะโอเคนะทีนี้เราในฐานะคนที่จะสอบในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขแล้วก็เจ้าพนักงานสาธารณสุขเราต้องรู้ก่อนว่ากฎหมายที่เราใช้สอบมีทั้งหมดกี่ตัว เราสอบมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย5ตัว5ตัวได้แก่อะไรบ้าง พรบการสาธารณสุข พรบโรคติดต่อ พรบคุ้มครองผู้บริโภค พรบสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็พรบรักษาความสะอาดนะคะ ซึ่งทีนี้ในแต่ละพรบ ประกอบไปด้วยคณะกรรมการเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งในแต่ละคณะกรรมการเขาก็จะมีหลักในการประชุมที่คล้ายกัน แล้วก็ต่างกันในบางกฎหมายในกฎหมายบางตัวนะคะ วันนี้เลยมัดรวมให้แล้วก็เอามาแยกให้ เวลาเรามองภาพเราจะได้เห็นพอเขียนแมปออกมาแล้วเราจะได้เห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนึกภาพออกไหมอ่ะทีนี้เราให้ฟังก่อนนะว่าพรบเราทราบแล้วว่า5ตัวที่เราใช้สอบเนาะมี3ตัวที่มีเงื่อนไขในการประชุมคณะกรรมการเหมือนกัน ได้แก่พรบการสาธารณสุขตัวที่1ตัวที่2คือพรบโรคติดต่อและตัวที่3คือพรบคุ้มครองผู้บริโภค3ตัวนี้ใช้หลักเกณฑ์ในการประชุมเหมือนกันนะคะนั่นก็คือ การที่เขาจะจัดประชุมไม่ว่าจะประชุมคณะกรรมการของชุดนี้ชุดนี้หรือชุดนี้ก็ตามนะคะองค์ประชุมต้องมีกรรมการเกินกึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ก็คือครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมเอ่ยทีนี้หากไม่ครบองค์ประชุมคำว่าไม่ครบองค์ประชุมคือไม่ถึงครึ่งหนึ่งการจัดประชุมจัดได้ไหม จัดไม่ได้ถือว่าการประชุมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะทีนี้ประธาน การประชุมก็ยกให้เป็นอำนาจของ ประธานกรรมการหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราประชุมเรื่องของคณะกรรมการโรคติดต่อกทมก็เอาประธานที่เป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อกทมมาเป็นประธานในที่ประชุมด้วยแต่ถ้าสมมติว่าประธานไม่อยู่ ต้องทำยังไงเอ่ยก็ให้ที่ประชุมเลือกคณะกรรมการ มาเป็นประธานหนึ่งคนเขาเรียกว่าประธานในที่ประชุมชั่วคราวเท่านั้นนะคะทีนี้หลักในการออกเสียงเนาะกรรมการหนึ่งคนออกเสียงได้หนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์เท่ากับหนึ่งเสียงคล้ายการเลือกตั้งไหมเอ่ยส่วนมติในการประชุมเขาก็ยึดเสียงข้างมากเพราะเราเป็นอะไรเราเป็นหลักประชาธิปไตยนะคะแล้วกรณีหากเกิดเสียงเท่ากันหากเกิดเสียงเท่ากันคือ5คะแนนต่อ5คะแนนอย่างนี้ประธานเดิมแล้วเขาก็ออกเสียงไปแล้วนะ1เสียงทีนี้ให้ประธานออกเสียงเพิ่มอีก1เสียงเป็นเสียงชี้ขาด โอเคไหมเอ่ยอันนี้คือหลักการประชุมทั่วไปซึ่งใช้ทั้งหมด3พรบ นี้ ก็คือพรบการสาธารณสุขพรบโรคติดต่อแล้วก็พรบคุ้มครองผู้บริโภค นะคะไป3แล้วนะทีนี้มีอีก1พรบ ที่มีหลักเกณฑ์และวิธีการประชุมที่ ไม่เหมือนเพื่อนนะคะก็คือพรบสุขภาพแห่งชาติพรบสุขภาพแห่งชาติสิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือที่เราเรียกว่าคสช.
เป็นคณะกรรมการที่แปลกแหวกแนวที่สุดนะคะหลักเกณฑ์ในการประชุมของเขาก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวเขาระบุไว้ว่า ให้มันเป็นไปตามที่เขากำหนดเองนะคะซึ่งเขาอาจจะกำหนดคล้ายกันกับ3พรบแรกนี้ก็อาจจะเป็นได้นะคะหรือว่าจะทำเป็นหลักเกณฑ์ของตัวเองขึ้นมาก็อาจจะเป็นได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โจทย์หรือข้อสอบถามเราเราจำเป็นต้องตอบว่าอ๋อถ้าการประชุมคสช.เขาจะใช้หลักเกณฑ์และระเบียบที่คสช.กำหนด เท่านั้นโอเคไหมเอ่ย ทีนี้พรบสุดท้ายพรบรักษาความสะอาดอันนี้ง่ายสุดแล้วเพราะว่าไม่มีคณะกรรมการ ถามว่าทำไมถึงไม่มีคณะกรรมการเพราะว่ากฎหมายนี้มันถูกออกแบบมาให้ หน่วยงานของเจ้าของพื้นที่เป็นคนบริหารจัดการดูแลเองเลยไม่จำเป็นต้องแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะนึกภาพออกไหมเอ่ยเพราะว่ากฎหมายพรบรักษาความสะอาดมันเป็นกฎหมายอะไรนะที่ ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่แล้วพื้นที่สามารถดูแลรักษาเองได้เขาก็เลยไม่มีคณะกรรมการนะ สำหรับพรบนี้นะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเจอโจทย์ อย่างนี้ที่เขาถามว่าข้อใดเป็นหลักประชุมทั่วไปข้อแรกเลขาชี้ขาดเมื่อเสียงเท่ากัน ใครนะคะเป็นคนชี้ขาดประธานถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ทีนี้ประธานมีเสียงเพิ่ม1เสียงเมื่อเสียงเท่ากันถูกต้องไหมถูกต้องอ่ะเก็บช้อยนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูช้อยถัดไปก่อนนะคะทีนี้คอควายเขาบอกว่าใช้เสียงข้างมาก2ใน3หลักประชาธิปไตยของเราคือใช้เสียงข้างมากแต่ไม่ได้ระบุว่า2ใน3ข้างมากก็คือครึ่งครึ่งห่างกันเพิ่มขึ้น1คะแนนก็ถือว่า ผลวินิจฉัยนั้นชี้ขาดถูกต้องไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าสมาชิกสามารถให้คะแนน2เสียงถูกต้องไหมไม่ถูกต้องเพราะ1คน1สิทธิ์1เสียง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบขอไข่นะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเจอโจทย์ถามว่าตามพรบโรคติดต่อ 2558 หากประธานคณะกรรมการไม่มาประชุม หน้าที่ประธานในที่ประชุมตกเป็นของใคร ข้อแรกเลขานุการข้อ2รองประธานข้อ3กรรมการอาวุโสที่สุดข้อ4ข้อ4กรรมการที่ที่ประชุมเลือกขึ้นทำหน้าที่ข้อไหนคะก็คือข้ององูคนที่กรรมการที่ประชุมเลือกขึ้นมาทำหน้าที่โอเคไหมเอ่ย ทีนี้กฎหมายใดไม่ได้ใช้หลักการประชุมของคณะกรรมการแบบทั่วไป เราจำได้แล้วเนาะ3พรบแรกพรบอะไรนะ การสาธารณสุข2พรบโรค ติดต่อ3พรบคุ้มครองใช่ไหม ที่ใช้ หลักในการประชุมแบบทั่วไปส่วนพรบที่4คือพรบสุขภาพ ที่มีคณะกรรมการอะไรนะคสช.อันนี้ใช้ระเบียบของคสช.เท่านั้นโอเคไหมเอ่ยทีนี้พรบตัวสุดท้ายที่เราใช้สอบพรบอะไรนะ รักษาความสะอาดอันนี้ง่ายสุดแล้วไม่มีคณะกรรมการ <laughs> นะคะทีนี้โจทย์ถามว่าไม่ได้ใช้หลักทั่วไปไม่ได้ใช้หลักทั่วไปคือพรบสุขภาพแห่งชาติอันนี้ตอบคอควายนะคะแล้วถ้าสมมติโจทย์ถามต่อว่าการประชุมของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือว่าคสช.ให้เป็นไปตามอะไรเอ่ยข้อแรกหลักประชุมกลางของกฎหมายทั้งหมดถูกต้องไหมไม่ใช่เพราะเขาใช้ระเบียบของเขาเองข้อ2บอกว่าตามระเบียบที่คสช.กำหนดถูกต้องไหมเอ่ยถูกต้อง คอควายบอกว่าอะไรตามมติคณะรัฐมนตรีไม่ใช่ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ใช่เพราะว่าคสช.เขาจัดการของเขาเองนะถ้าสมมติว่าเขาถามต่อไปว่าข้อใดไม่ใช่หลักประชุมเพราะ ข้อใดไม่ใช่ไม่ต้องใช้หลักประชุมเพราะไม่มีคณะกรรมการคือไหนคะคือพรบรักษาความสะอาดเพราะพรบนี้ให้หน่วยงานของพื้นที่นั้นจัดการได้เลยเนาะ บังคับใช้ในพื้นที่ของท่านได้เลยไม่จำเป็นต้องแต่งตั้งคณะกรรมการอะไรเลยพรบนี้ก็เลยไม่มีคณะกรรมการเราก็เลยไม่ต้องจำเพิ่มอีกหนึ่งตัวโอเคไหมเอ่ย